ส่วนใหญ่ลูกๆนี่ที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปใช้สิทธิ์บัตรทอง มีโรคอะไรบ้างที่เป็นโรคยอดนิยมแล้วมันมันครอบคลุมโดยที่บางทีเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนครับ
เออถ้าผู้สูงอายุนี่มีหลายอย่าง
ฮะ
นะฮะมาอะไรเอาตั้งแต่พื้นฐานผู้สูงอายุมักจะเป็นโรค เอ็น ซี ดีเอาง่ายๆเบาหวานความดันนะก็มีตั้งแต่สเกลเล็กๆนะเป็นเป็นขำๆ
เอ็น ซี ดีครับ อืม ฮะฮะ
<laughs> กับเป็นที่เป็นถ้ามีภาวะแทรกซ้อน
ครับ ครับ
ซึ่งค่าใช้จ่ายต่อครั้งอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่อันนี้
อืม
long term นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้อยู่ในสิทธิประโยชน์นะ
ใช่
นะเป็นผู้ป่วย เบาหวานความดันนะฮะโรคเรื้อรังทั้งหลายเนี่ยอยู่ในสิทธิประโยชน์
พวกตระกูลต้องไปรับยาเป็นประจำ
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้อยู่ในสิทธิประโยชน์แล้วก็ตอนนี้ระบบหลักประกันเนี่ยเรา
ครับ
พิจารณาไปถึงการไปโรงพยาบาลคุณพ่อคุณแม่บางครั้งไปยาก
อืมอืม
นะฮะถ้าเป็นคนไข้เบาหวานที่ ควบคุม นะน้ำตาล
ฮะ ฮะ
นะหรือความดันอะไรได้แล้วเนี่ยคุณหมออาจจะ
อืม
ห่างๆและไอ้อย่างเนี้ย
อืม ครับ
สามารถที่จะคุยกับโรงพยาบาล
ฮะ
ให้ส่งยาไปที่บ้านได้
อา
หรือ
ฮะครับ
ใช้ระบบเทเลคุยกัน
ครับ
อันนี้คุณลูกเนี่ยประหยัดเวลาเยอะเลย
ใช่
คุยกับคุณหมอแล้วเอาเดี๋ยวไปรับยา
ๆครับ
จะให้ส่งไปที่บ้านหรือจะไปรับยาที่ร้านยาตอนนี้อยู่ในสิทธิประโยชน์แหละ
อืมๆ ครับ
นะครับไม่ต้องไม่ต้องพาคุณพ่อคุณแม่ไปละ
เพราะว่าส่วนหนึ่งในการพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาคุณหมอบ่อยๆเนี่ยหนึ่งคือลูกก็เสียประโยชน์ตัวเองนะครับใช่ไหมเพราะต้องลาหยุดใช่ไหมวันหยุดตัวเองก็หดหายไปแถมจะมีพวกค่าใช้จ่ายต่างๆในการออกไปหาหมอแต่ละครั้ง
ใช่ใช่ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อ่าจริงๆถ้าเรารู้สึกตรงนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประหยัด
ใช่เลย ครับ
ครับครับ
นะฮะ จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้พอสมควร
อาครับ
นะครับอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ อันนี้โรคง่ายๆแล้ว
ครับ
เนี่ยแหมจะเรียกโรคง่ายๆไม่ได้
มัน
โรคประจำ
โรคประจำโรคคนจริงๆโรคคนที่เป็นเยอะ
โรคโรคประจำ
<chuckles> มีมีจำนวนคนมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปถึงที่ที่เป็นโรคร้ายแรงกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดหัวใจ
ครับ
นะเป็นโรคหัวใจทั้งหลาย
อืมๆ ครับ
การผ่าตัดสมองนะฮะหลายผู้สูงอายุหลายท่านก็อาจจะมีปัญหาบางทีเป็นสโตรก
ครับ อา
นะฮะมีทั้งเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกในสมอง
ๆครับ
นะครับอันนี้ก็ cover นะครับหรือว่าคนที่เป็นสโตรกเป็นผู้สูงอายุที่เป็นสโตรก ไปรักษาจนพ้นวิกฤตแหละ นะฮะต้องเข้าสู่การฟื้นฟู
อืมๆครับ
ซึ่งเป็นอันที่สปช.ห่วงมากเลยนะครับห่วงมากๆว่าเราไม่อยากให้เป็นคนแค่ติดเตียงอ่ะ
ครับ อา
นะฮะงั้นระยะหลังจากที่พ้นวิกฤตจะมีระยะเวลาที่เขาเรียกว่า
ครับ
golden period อยู่หกเดือนหนึ่ง
Golden Period อา
ร้อยแปดสิบวันเนี่ย
ครับ อืมๆ
จะเป็นช่วงที่ต้องไปทำกายภาพบำบัดต่อเนื่องที่โรงพยาบาล
ครับ
อันนี้คุณลูกเนี่ยเป็นปัญหามาก
ใช่ๆ
นะฮะผมเพิ่งจะไปเยี่ยมคนไข้สโตรกคนหนึ่ง
อา
คุณหมอบอกต้องไปยี่สิบครั้ง
อืมๆใช่
แล้วลูกต้องทำงานทุกวัน นะฮะลูกเนี่ยอยากจะพาไปนะแต่ว่าต้องขอเวลางานก่อนแต่คุณพ่อเนี่ยตัดสินใจแล้วไม่ไปตอนนั้นก็พูดไม่ได้ไม่ไปไม่ไปไม่ไปจะนอน
ครับ อืม อืม ครับเพราะเกรงใจลูกด้วย
เกรงใจลูก
อา
นะฮะเนี่ยเราก็จะมีบริการอีกบริการหนึ่งเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟัง
ครับ
คลินิกกายภาพบำบัดเนี่ย
อืม
นะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นเคสที่เกิดที่พังงา
ครับ
เราก็ให้คลินิกกายภาพบำบัดเขาไปทำกายภาพให้ที่บ้านยี่สิบครั้ง
อืม อ๋อครับ
ตอนที่ผมไปเยี่ยมเนี่ย
ครับ
เดินได้ละ
อื
นะอันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์
มครับ ครับ
นะฮะที่อาจจะช่วยคนไข้ด้วยแต่ที่สำคัญคือช่วยครอบครัว
ใช่ๆครับ
นะที่เขาไม่มีเวลาเนี่ย
ครับ ที่ที่เมื่อสักครู่นี้คุณหมอเอกใช้คำว่า
นะไป
Golden Period ก็เพราะว่าบางทีลูกจะเข้าใจผิดว่า บางทีเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่นี่พอไปหาหมอผ่าตัดเสร็จคิดว่าจบ
ใช่
แต่ช่วงฟื้นฟูเนี่ยเป็นช่วงสำคัญ
สำคัญมากเลยฮะ
ใช่ไหมครับ
สำคัญมากเพราะว่าลองคิดดูถ้าเกิด คุณพ่อคุณแม่กลายเป็นคนไข้ติดเตียงขึ้นมาเนี่ย
ครับ
โอ้นี่อีกเยอะเลยนะฮะ
อื
อีกเยอะเลยนะฮะคราวนี้เคสเนี่ยเขาโชคดีที่ที่มีคลินิกกายภาพบำบัดไปดูแลที่บ้านซึ่งอันนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ม ๆ ๆครับ ครับครับ ฟรีอีกเหมือนกัน
ฟรีอีกเหมือนกันนะฮะระบบเราดูแลให้
อ๋อครับ ครับ แสดงว่าหลัก
นะครับ
ๆ ลูกต้องถามด้วยใช่ไหมคุณหมอเอก ว่า ว่ามีสิทธิ์อะไร ฉันมีสิทธิ์ไหม อย่างเงี้ย
ใช่
ต้องคอยถามเขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ว่ามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับซึ่งผมแทรกไว้นิดนึงว่าจริงๆสิทธิ์มันเยอะมาก
อ๋อครับ อืม ๆ ครับ อืม
ถ้าเราไม่แน่ใจนะฮะ
ครับ
จำเบอร์เดียว สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์
อา
นะฮะเดี๋ยวน้องๆเราอธิบายให้ฟัง
ครับ แสดงว่าเขาสามารถโทรมาถามได้ เช่น คุณพ่อแม่เพิ่งผ่าตัด stroke มา ผ่าตัดสมองมา กลับมาอยู่บ้าน ฉันไม่มีเวลาไปดูแลฉันได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง
ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อครับ
อันนี้กรณีที่อยู่ใน Golden Period
ครับ
คราวนี้เราก็พบว่าหลายท่านเนี่ย เป็นคนไข้ติดเตียงไปซะละ นะฮะเป็นคนไข้ติดเตียงนี่ก็จะมีปัญหาไปอีกแบบหนึ่ง
อืมๆ ครับ
นะฮะอันนี้ปัญหาใหญ่กว่าด้วยเพราะว่า
ใช่
ผมไปเจอหลายครอบครัวที่คุณลูกมีลูกหลายคน
ครับ
ลูกต้องลาหยุดสลับกันลาหยุดมาดูพ่อแม่
ครับ
นะฮะและในระหว่างนั้นก็ต้องจ้างคนมาดูแล คราวนี้ในระบบหลักประกันเนี่ยจะมีอีก โครงการหนึ่งเราเรียกว่าโครงการดูแลผู้ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ระยะยาว
อืม ๆ ครับ
นะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า long term care
Long Term Care
หรือแอล ที ซี เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นงบประมาณที่เราไป ไปให้ทางท้องถิ่นนะฮะทางทางท้องถิ่นเนี่ยช่วยดูแล
อืม ๆ ๆ ก็คือบรรดา อบต. อะไรต่าง ๆ อย่างงี้ใช่ไหมครับ
อบจอบตเทศบาลนะสามารถจะเอางบประมาณตรงนี้ไปจ้าง
อบต. ครับ อืม
caregiver caregiver ก็จะเข้าไปดูก่อนนะฮะว่าอ๋อมีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ
แล้วต้องการการดูแลอะไรเขาจะเขียนเป็นแผนเลยฮะเขาเรียก care plan
อืม ครับ อา
นะฮะ
ครับ
พอเขียนเป็นแผนปุ๊บก็จะมีผู้ดูแลไปเยี่ยมตาม care plan
ครับ
นะฮะอันนี้ก็จะช่วย ช่วยได้เยอะเลยนะฮะบางเคสเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่ติดเตียงแล้วกั้นการขับถ่ายไม่ได้
อืม ๆ อา ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะมีผ้าอ้อมด้วย
ใช่ๆโอ้โฮอันนี้หลัก
นะฮะมีผ้าอ้อมเนี่ยเข้าไป
ถ้าลูกต้องเสียเอง
นะฮะ
เดือน เดือนหนึ่งไม่น้อยนะครับพวกเนี้ย
โอ้ ไม่น้อยครับ
ครับครับ
ไม่น้อยตอนนี้สปสชเราเราเชิญบริษัทมาคุย
ครับ
นะฮะแล้วก็มีสเปคให้
อา
นะผ้าอ้อมอย่างเงี้ยตอนนี้เราได้ราคาอยู่ที่เก้าบาทห้าสิบตังค์
อืมโอ้โฮ
ต่อชิ้น
ถ้าไปซื้อเองเท่าไรครับ?
โอ้ไม่ สิบกว่าบาทแล้วครับสิบห้า
อา ครับ
สิบหกบาทต่อชิ้น
อืม ๆ
แล้ววันหนึ่งเราให้ใช้สามชิ้น
อ๋อ
นะฮะสามชิ้นแล้วก็ท้องถิ่นก็เป็นคนดูแลอันนี้เขาบริหารจัดการได้
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็อันนี้ช่วยทุ่นหลายครอบครัวมากเลย
ครับ ซึ่งอันนี้ก็ฟรี
ฟรีครับ
อ๋อครับ
ฟรีแต่ผ้าอ้อมเนี่ยเป็นการ subsidize
อา
นะฮะเราอาจจะไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหมายถึงว่าไม่ได้ทุกคน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมๆครับ
ต้องช่วยแต่ว่าอันนี้ subsidize จากเดิมเคยเสียค่าใช้จ่ายอันนี้ก็ลดลงมา
อา ครับ
พอสมควร
ใช่ บางทีเพราะฉะนั้นบางทีบางคนบอกว่า
นะครับ
อะไรกัน สาม ชิ้นเอง อ้าว อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ช่วยทุ่นค่าใช้จ่าย
ช่วยทุนค่าใช้จ่าย
เพราะว่าจะให้ออกทั้งหมดคง <chuckles> คงไม่ คง คงเป็นเรื่องยากเหมือนกัน
ก็เรียกว่ามาช่วยกัน
ครับครับ
นะครับ
ครับ ผมว่าอีกโรคหนึ่งที่เยอะมาก ๆ คือโรค พวกโรคไต ฟอกไตอะไรต่างๆใช่ไหมครับคุณหมอเอกพวกนี้มันก็อยู่ในสิทธิ์เหมือนกันใช่ไหมครับ
อยู่ในสิทธิ์ครับโรคไตที่ชาวบ้านเขาเรียกโรคโรคโรคล้มละลาย
ครับ โรคใช่
ใช่ไหมฮะเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะมากไปทำเอ่ออย่าง
ใช่
การ คนไข้โรคไตเนี่ย
ครับ
จะไปก็ต่อเมื่อไตเขาทำงานไม่ได้
อืม
ใช่ไหมฮะไตก็เหมือนเครื่องเครื่องฟอกอะนะฮะ
ครับ ครับ
นะเครื่องฟอกเครื่องกรองมันทำงานไม่ได้ใช่ไหมฮะซึ่งมันจะมีวิธีทำอยู่สองแบบ
อืม
แบบฟอกจากเลือดเลือดเราเป็นพิษมันขับของเสียไม่ได้เดี๋ยวก็เลือดมันจะเป็นพิษ
ครับ
ก็ต้องเอาเลือดออกมาเข้าตู้
อืม ใช่
นะกรองให้สะอาดแล้วเอากลับเข้าไป
ครับ
สองวันทำครั้งอย่างมากสามวันทำครั้ง
อืม อืม
นะฮะถ้าเกิดไม่ได้ทำภาวะพิษมันคั่งในตัว
ครับ
อันนี้ไปทำครั้งหนึ่งก็หลายหลายตังค์
ใช่
นะฮะสปสชก็ cover แต่แบบนี้เนี่ยสปสชจะ cover เฉพาะค่าฟอกค่ารถสปสชไม่ได้ครอบคลุมนะฮะดังนั้นสปสชก็มีทางเลือกอีกทางหนึ่งล้างผ่านช่องท้อง
อืมๆ อา
นะช่องท้องมันจะมีช่องอยู่จริงๆมันไม่มีมันติดกันนะฮะแต่เราสามารถที่เอาน้ำยาเนี่ยเข้าไปแทรกตรงเนี้ยเอาไปกักไว้
ครับ อืม อืม ครับ
นะเราเอาน้ำยาเข้าไปทิ้งไว้สัก สี่ ห้า หก ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ปล่อยออกมาเราก็ทำได้โดยที่ทำเองได้ที่บ้านนะครับจะทำด้วยตัวเองก็ได้เดี๋ยวนี้บางกรณีที่คนไข้ทำเองยากจะเป็นผู้สูงอายุเป็นคนพิการ
ครับ อืมๆๆครับ อืมๆอ๋อเหรอครับครับ
เรามีเครื่องอัตโนมัติให้ด้วย นะฮะมีเครื่องอัตโนมัติซึ่งตอนนี้
ครับ
ต่างประเทศยังไม่ค่อยมีฮะเรามีให้ละ
เออ โอ้ครับครับ
นะครับแล้วก็เป็นเครื่องมาตรฐานด้วย
ครับ
นะไปให้ทำแค่เอาถุงน้ำยาไปวางเสียบสายปึ๊กเดี๋ยวมันทำของมันเอง
อืม อ้อ
ทำตอนนอนทำวันละครั้งเดียว
อ๋อ
นะแต่น้ำยานี่มันจะเยอะหน่อย
ครับครับ
นะทำครั้งเดียวนะก็กลางวันไปทำอย่างอื่นได้
อืม
นะครับก็จะมีทางเลือกให้สองทาง
ครับ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันครับ
อา ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อีกเหมือนกันไปสอบถามเรื่องสิทธิ์มาว่าว่ายังไงบ้างนะครับต้องรู้บางอันบางโรคที่บางที
ใช่ครับ ใช่
คนจะไม่ค่อยรู้เลยก็คือพวกบรรดาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าใช่ไหมครับอันนี้ก็ยังอยู่ในอยู่ใน
อ๋อครับ ครับ
อยู่ในหลักประกันเหมือนกันอยู่ใน list เหมือนกันใช่ไหมครับ
อยู่ใน list เหมือนกัน
เพราะว่าผมเห็นผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นกันเยอะหรืออีกอย่างหนึ่งพอเปลี่ยนทีนี่เหมือนเสียกระบะไปหนึ่งคันอะไรเงี้ยเสียรถ
ครับ
<chuckles> นะฮะราคาราคาประมาณเกือบๆรถกระบะหนึ่งคันนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ครับ
เอาตั้งแต่ง่ายๆก่อน
ครับ
ผู้สูงอายุหกสิบขึ้นไปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสายตา
ครับ
ด้านหนึ่งก็คือว่าเราใช้ตาทุกวันไง
อืม
เลนตาเราเสื่อม
อา
จากมันใสๆมันจะค่อยๆขุ่นค่อยๆขุ่น
ครับ
ขุ่นมากๆนี่มองเป็นตาบอด
ใช่ใช่
จากตาต้อกระจก นะอันนี้เป็นภาวะที่ที่เป็นกันได้
อืมครับ ครับ
แล้ว ข้อสำคัญคือว่า ไอ้เลนนี่มันเปลี่ยนได้
อืม
นะครับซึ่งอยู่ในสิทธิสปชนะฮะ
อ้อครับครับ
นะเอาเข้าไปเปลี่ยนได้เรามีทั้งเลนแบบแข็ง นะคือผ่าตัดเข้าไปเปลี่ยนเป็นเป็นชิ้นๆเลยเข้าไปเปลี่ยน
ครับ
นะมันจะเป็นเลนนูนๆนะฮะเข้าไปเปลี่ยนทั้งชิ้น
ครับ อืม
กับอีกแบบนึงเป็นเลนม้วนได้ เลนม้วนได้จะพับเป็นม้วนเหมือนเหมือนเหมือนทองม้วนเลยฮะ
อืมๆ ครับๆ
นะฮะ วิธีทำมันง่ายกว่า เขาไม่ต้องกรีดเป็นแผลใหญ่
ครับ
เขาเอาใช้เข็มเจาะเข้าไปเป็นอันเล็กๆแล้วเนื่องจากไอ้ไอ้เลนส์มันม้วนได้เขาจะเอาเลนส์เข้าไปข้างใน
ครับ อา
สลายเลนส์เดิมออก
อ๋อ
ด้วยเสียงและดูดเอาเลนส์เดิมออกแล้วเอาเลนส์ใหม่ใส่เข้าไปพอเข้าไปข้างในปุ๊บก็ก็คลี่ให้มันเป็นเป็นชิ้นเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันขนาดนั้นนะฮะ
อ๋อ ครับ อืมโอ้ครับๆ
สปสช cover ทั้งสองอัน
อ๋อ เหรอครับ
จะใช้เลนส์ไหนแล้วแต่คุณหมอ
ครับ
นะฮะคุยกัน
ครับ
นะฮะไอเนี้ยอยู่ในสิทธิประโยชน์
อืม ๆ ๆ อา
แล้วผู้สูงอายุนะมันมหัศจรรย์มากตาบอดมองไม่เห็นคือเห็นเป็นแสงขาวๆเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ๆ
มองไม่เห็นแต่พอเปลี่ยนปุ๊บกลับมามองเห็นได้เลย
ใช่ๆผมเคยเจอ
โอ้โหยังกับเล่นกล
ผมเคยเจอผู้ใหญ่บางท่านบอกว่า
ครับ
ก่อน ก่อนจะไปผ่าตัด <coughs> รู้สึกว่ามองอะไรมันจะขุ่น ๆ ไปหมด
ใช่ฮะ
พอพอไป พอไปทำมาเสร็จ โอ้โฮ มันใสเลย
ใช่
อา
ใช่ยังกับเล่นกล
ครับ
นะครับ ไปเอกชนหลายตังค์นะครับ
ใช่ๆๆ
แต่อันนี้อยู่ในสิทธิประโยชน์
อ๋อครับ
นะครับอาจจะมีบ้างที่เวลาไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอจะบอกว่าเลนส์สปสชมันไม่ได้คุณภาพมันเลนส์ถูกๆเอาอันนี้ไหมต้องเพิ่มอีกหมื่นนึงนะ
อืม อือๆ อืม
อีก ห้าพัน นะ
อืม
นะต้องต้องเรียนว่าเลนส์สปสชเนี่ยเราเชิญบริษัทที่ขายอยู่ในท้องตลาดนี่แหละ
ครับ
นะแล้วก็จะเข้ามาสปสชได้เนี่ยต้องส่งสเปคจะมีคณะกรรมการดูดังนั้นเลนส์มาตรฐานทั้งนั้นเลย
อืมๆ อา
นะครับแต่ว่า
โอเค
เลนส์บางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเลนส์ปรับได้ปรับระยะได้ปรับอะไรอันนั้นเนี่ยเกินอันนั้นเกินความจำเป็นไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นเลนส์มาตรฐานเนี่ยอยู่ในสิทธิ์สปสชอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม ครับ ครับ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณภาพ คุณภาพมันจะได้คุณภาพอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็จะดูว่าได้คุณภาพที่มันเหมาะสม มันอาจจะไม่ไม่
อ่า
พูดง่าย ๆ มันไม่ over qualify ไป อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เหมือนเราซื้อมือถืออะคุณหมอเอก เรามักจะซื้อราคาแพง ๆ ใช่ไหม แต่เราใช้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฟังก์ชันมัน
จริงครับจริงครับ
ใช่ไหมครับ อา
นะฮะ
กรณีเวลานี้เรา เวลาเราจัดของให้เราก็จัดที่มันพอเหมาะพอดีกัน
ใช่ครับเอาแบบใช้งานได้แน่นอน
ครับ อา
นะครับนะตามตามความจำเป็น
ครับครับ ครับ
นะครับอันนี้ตา
อืม ๆ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาเรื่องเข่าที่คุณประสานพูดไปเมื่อสักครู่เข่ามันเสื่อมฮะ
อืม ครับ ใช่ ๆ
เข่ามันเสื่อมคุณหมอก็จะรักษาจากการทานยาก่อนกายภาพก่อน
อืม
ฉีดยาเข้าไปแล้วไม่ดีขึ้น
ครับ
ถึงเวลาต้องเปลี่ยนข้อนะฮะอันนี้ก็อยู่ในสิทธิประโยชน์ แล้วเข่าเนี่ยที่อยู่ในสิทธิประโยชน์ก็เป็นเข่าที่ระดับโลกนะครับ
อืม
มีวูด สองสามยี่ห้อ
ครับครับ
โลกใบนี้ใช้เราก็ใช้
โอ้
นะครับแล้วก็จ่ายค่าเข่าให้ทั้งหมด
ครับ ๆ
นะฮะ มี มาตรฐานนะเอาไปเปลี่ยน
ครับครับ
นะครับไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแต่อย่างใด
อืม ๆ ครับอืม
นะครับ
ซึ่งจริง ๆ ถ้าไปผ่าเองผมเข้าใจว่า โอ้โฮ มีสัก สามแสน ขึ้นนะ
โอ้โหหกหลักครับ
ใช่ไหมครับอา
หกหลักครับ
ครับ
เข่าเนี่ยมันจะมากับสะโพกด้วย
อืม ครับ
ข้อสะโพกนะฮะก็อยู่ในสิทธิประโยชน์
อ๋อ ข้อสะโพกนี่ก็อยู่เหมือนกันเหรอครับ
อยู่ในสิทธิประโยชน์เหมือนกันข้อสะโพกนี่ก็เป็นปัญหาพอสมควร
อืมครับ ครับ
ผู้สูงอายุบางทีมีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุน
ใช่
นะครับไม่ได้ไม่ขาดอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะงั้นไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าข้อสะโพกเลนตา
ๆ ครับ อืมๆ
นะครับหรือว่าบางท่านเป็นโรคหัวใจนะคุณหมอบอกต้องใส่สเตนต์บอลลูนอันนี้ก็อยู่ในสิทธิประโยชน์ทั้งหมด
ครับ
นะครับ
ครับ เห็นว่าหูก็อยู่ใช่ไหมครับ เครื่องช่วยฟังอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ครับเครื่องช่วยฟังก็อยู่ในสิทธิประโยชน์ครับนะครับ
ครับ อืม ๆ
เอ่อแต่ว่าเครื่องช่วยฟังเนี่ยต้องต้องเรียนผู้สูงอายุนิดนึงว่าบางทีตอนทำนี่มันขั้นตอนมันเยอะอยู่นะฮะ
อืมๆ
เราจะใช้เครื่องไหนเนี่ยคุณหมอต้องดูก่อน
ครับ
ต้องวัดก่อน
ครับ
แล้วก็ต้องปรับจูนคลื่นให้เข้ากันนะใส่ใหม่ๆจะรำคาญนิดนึงอาจจะเป็นหูเทียมนะเป็น
อาครับ ครับ
เราเรียกเครื่องช่วยฟังแล้วกันนะเครื่องช่วยฟังก็อยู่ในสิทธิประโยชน์เอ่อไม่มีฟันฟันไม่มีเคี้ยวข้าวถูกถอนไปก่อนก็มีฟันเทียมให้
อือ ๆ อืม
ฟันเทียมเนี่ยก็มีตั้งแต่หายไปบางซี่ก็จะเป็นฟันเทียมบางส่วน
อืม
ใส่บางซี่
ครับ
นะฮะหรือไม่มีฟันเลยทั้งปากก็มีฟันเทียมทั้งปากนะครับ
อืม
แต่ฟันเทียมทั้งปากก็จะมีรายละเอียดนิดนึงว่า
ครับ
หลายท่านเนี่ย ใช้ฟันไปละ
ครับ
นะฮะคือก่อนจะมาใส่ฟันเนี่ยใช้เหงือกบดเคี้ยว
อา
พอใช้เหงือกบดเคี้ยวไปเยอะๆเนี่ยกระดูกมันละลาย
ใช่
จะแบนแบนติดแต่แต่เลยก็ไปใส่ฟันเทียมก่อน
ครับ อืม
ปรากฏว่าใส่แล้วเนี่ยใช้ไม่ได้
ใส่ อา ครับ
มันหลุดพูดแล้วก็หลุดเคี้ยวข้าวไม่ได้แน่มันกระดกไปกระดกมา
อืม เพราะมันไม่มีอะไรยึดงั้นหรือเปล่าครับอา
ใช่ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีนวัตกรรมอีกแบบหนึ่งคือเขาเรียกรากฟันเทียม
ครับ อืม
นะฮะฝังเข้าไปสองซี่
ครับ
นะฮะฝังเข้าไปในกระดูกเลยฮะ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็พอฝังไปถ้าทำเป็นน็อตตัวผู้อ่ะ
ครับ
นะฮะแล้วฟันเทียมที่เราใช้อยู่เนี่ยนะฮะก็จะทำเป็นน็อตตัวเมียนะฮะใส่ไปแล้วก็ถึงเวลาก็มาใส่กลึก
อืม ๆ ครับ อา
โอ้โหแน่นเป๊ะเลย
ครับ
นะครับอันเนี้ยช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถจะใช้ฟันได้อีกนานเลยนะครับซึ่งรากฟันเทียมเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ โอ้โฮ
โอ้ไปใช้เอกชนนะ
ถ้าใช่ ๆ <laughs>
นะฮะของเราเนี่ยเราใช้รากฟันเทียมซึ่งเป็นนวัตกรรมของไทย
อา
เป็นผู้ผลิตไทยมีงานวิจัยรองรับและอยู่ในบัญชีนวัตกรรมนะครับสปสช.ก็เหมาทั้งหมด
ครับ ครับ อืม ๆ ๆ อา
นะใช้กับคนไทย
ครับ ครับครับ
นะฮะ ถามว่าได้มาตรฐานไหมอันนี้มาตรฐานเลยนะครับ
อืมๆ
แล้วก็ใช้มาโอ้เยอะแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะใช้มาจะเป็นหมื่นคนแล้วครับ
อา
นะฮะก็ใช้ได้ดี
ครับครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นการผ่าตัดแบบรอนัดนะฮะอย่างเช่นเป็นข้อเข่าเนี่ย
ครับ
อันนี้รอคิวได้ภาษาแพทย์เขาเรียก elective case
อืม
คือเป็นเคสที่นัดแล้วรอได้เพราะว่าไม่ฉุกเฉิน
อืมๆ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีคิวนิดนึง
อืม ๆ
แต่ถ้าเกิดบางอย่างเรารู้สึกมันนอนมันมันนานไปมันกระทบคุณภาพชีวิตก็โทรมาที่สายด่วนสปสช.ได้นะครับ
ครับ
นะครับเราเราจะดูเรื่องคิวให้นะเพราะว่า
อืม ๆ
บางทีบางโรงพยาบาลในคิวนานแต่บางโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
คิวว่าง
อ๋อ แสดงว่าบางทีเราอาจจะใส่ชื่อไว้กับที่นี่ แต่ถ้าที่อื่นคิวว่าง บางทีเรา เขาอาจจะสับเราไปอยู่ที่อื่นอ๋อครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะมีระบบ
อ๋อ แสดงว่าจริง ๆ มันก็เป็นเรื่องของการเช็ก แล้วก็สอบถาม แล้วก็ ร รู้ว่าเราจะขยับสิทธิ์ ขยับ อ่า เรียกว่าขยับสิทธิ์ที่เรามียังไงบ้าง
ใช่ครับ
บุพการีที่เคารพ คู่มือการดูแลพ่อแม่ของคน Gen ลูก ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ